ถ้ามันดาสองข้างมันเป็นอยู่ในแนวเดี๋ยวถ้าเห็นไหมเนี่ยเห็นอยู่ มันก็เลยกระพือสิครับเห็นไหมเพราะว่าจำนวนของอัตราของกำลังไหลของอากาศเนี่ยครับกำลังถดเนี่ย มันอะไรครับมันมีมวลมากใช่ไหมถ้ามันเป็นมวลนะ เนี่ยมวลมาก มวลมากมีอัตรากำลังเล่นจากแจ่วฮ้อน JS ที่กำลังระเบิดพล่านเลยเห็นไหมครับ แพรดเห็นไหมครับแพรดเห็นไหมครับทีนี้ไอ้สองข้างเนี่ยมันก็กลายเป็นอะไรครับ นี่ กลายเป็น บีบเส้นทางของแพรดออกมาทีนี้ประเด็นของประเด็นก็คือว่าถ้าเราครสไม่พอ ไม่ทัน มันจะมีอะไรครับมีกาก นึกออกไหมครับมีเศษ นะครับมีกากมีเศษแล้วก็มีน้ำเยิ้มๆแพรดเสร็จปุ๊บไปไหนครับตรงนี้แหละครับบรรลัยไส้เน่าเลยครับถ้าอยู่นอกสถานที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับก็จะมีอะไรครับมีคราบ ที่อะไรครับโอ้โห ทุกคนรู้อยู่แก่ใจแล้วกันไม่ต้องอธิบาย ก็ แทบจะทิ้งอ่ะถ้าอยู่ข้างนอกไม่ซักไม่ล้างด้วยทิ้งเลยครับ ใครเคยทิ้งบ้าง ไม่รู้แหละผมทิ้งเลยนะครับนั่นแหละว่ามันออกจากตัวเราไปแล้วก็ต่างคนต่างอยู่แล้วกัน ก็ต้องหาทางอะไรครับหาทางคลีน ร่องชมิบดัช เห็นไหมครับเห็นไหม หาทางคลีนร่องชมิบดัชนะครับเมื่อร่องชมิบดัชต้องคลีน ไอตัวคลีนตรงนี้อย่างมากสุดก็เป็นทิชชึ่งนะครับเอาทิชนี่ทิชชึ่ง TH นะครับ เข้ามาเคลียร์จนกว่าเราจะหาที่ที่มัน ปลอดภัยแล้วก็ใช้น้ำแล้วก็สวน เนี่ยชะล้างเข้าไปหน่อยเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ก่อนจะล้างเราก็เบ่งด้วยกำลังของเจลฮอนที่เรามีอยู่ลองดูเช็คของว่ามันเหลืออีกไหมที่เป็นเศษเป็นกาก ถ้าไม่มีมันก็โล่งได้สบายตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรโอเคครับจบนะครับไปต่อ หมดไหม จบนะครับ โอเค ไม่มีนะไม่มีนะ แจ่วฮ้อนจะมาอยากรู้อะไรพิงโอ้เซ็งเพรส วันนี้ยังไม่ได้วาร์ปใครเลยนะเนี่ยเพราะว่าไม่มีใครที่เข้าตาเลยเนี่ย บทไม่สอนเหรอไม่สอนอยู่แล้วนี่แสดงว่าไม่ใช่แล้วถ้ามีสอนแสดงว่าไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้พูดถึงการสอนนะครับ โอเคนะครับผมพูดเรื่องที่ผมพูดเรื่องคอรสอนนะครับ ไม่มีเลคเชอร์ครับไม่ต้องจดครับนี่แสดงว่าไม่รู้จักกันไม่มาใหม่อ่ะรู้เลยเนี่ย เซ็งเพรดอ้าวเซ็งเพรด SP เซ็งเพรด SP เซ็งเพรดถามว่าเกิดจากอะไร เซ็งเพรดก็คือเวลาที่ผมเข้ามาเนี่ยแล้วผมมาเจอเวลาผมก้มลงไปผมเจออะไรส่อหลอน